งานนี้อบอุ่นมากๆเลยทีเดียวค่ะ หนุ่มฌอห์ณ จินดาโชติเข้าพิธีสวมแหวนมั่นแฟนสาว คนบันเทิงแห่แสดงความยินดีเพียบ หลายคนคงจะรู้จักกันอย่างดีนะคะ กับคู่นี้ค่ะได้ควงเจ้าสาวอย่างสาวเพชร พิพัชรา ดีไซเนอร์ชื่อดัง เข้าพิธีวิวาห์สี่งานภายในสี่เดือน ซึ่งทั้งคู่เองก็ได้ทำพิธีแรกไปเมื่อช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ พิธียกฉัตรที่วัดกลางจังหวัดสุพรรณบุรี ถือเป็นการทำบุญใหญ่ก่อนเริ่มต้นชีวิตคู่ จากนั้นฤกษ์ดี ยี่สิบ สิงหาคมนะคะ พิธีสวมแหวนมั่นค่ะ จัดขึ้นในบรรยากาศอบอุ่นที่กรุงเทพ มีครอบครัวทั้งสองฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นจากทางผู้บริหารช่องเจ็ดเอง หรือคุณกล้วยปรารถนา ออมพิยดา แอนทองประสม หมากปริน คิมเบอร์รี่ ป๋อมแปม เปอร์ ยิหวา และคนอื่นอีกมากมายนะคะ ทั้งนี้ค่ะ หนุ่มฌอห์ณและสาวเพชรเองก็ยังมีพิธีสำหรับผู้หลักผู้ใหญ่ได้ฤกษ์ดีจัดขึ้นอีกครั้งในช่วงกันยายนและปิดท้ายด้วยการเลี้ยงฉลองมงคลสมรส จัดขึ้นกลางภูเขาที่เชียงรายในช่วงเดือนพฤศจิกายนเนื่องจากเป็นสถานที่เดทกันครั้งแรก แฟนๆก็รอชมบรรยากาศกันได้เลย ทางทีมงานต้องขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ